สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่องแม่บ้านเดนมาร์กจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูทุ่งนานะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็จะพาไปเก็บต้นดอกน้ำมันงานะคะ ต้น ราปส์นะคะ วันนี้มากับแม่ย่านะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสวนของลูกชายแม่ย่านะคะ นี่ค่ะเขาปลูกต้นอันนี้ไว้ตั้งเป็นไร่เยอะๆเลยใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเราก็จะมาเด็ดเอายอดอ่อนๆของเขานะคะ เก็บไม่หวาดไม่ไหวค่ะ เราเอาเก็บไปพอกินนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาเก็บใหม่ค่ะอันนี้ทุ่งนี้เขาไม่ได้ฉีดยานะคะทุกคน เขาฉีดตั้งแต่ที่มันยังเล็กๆอยู่นะคะ ตอนนี้โตแล้วเขาไม่ฉีดแล้วค่ะ แล้วก็ฝนเฟินอะไรก็ตกลงมาใส่หลายรอบแล้ว แล้วก็มาเก็บไปกินได้นะคะ แล้ววันนี้ก็มากับแม่ย่านะคะ แม่ย่าพามา พาแม่ย่าขี่รถมาด้วยค่ะทุกคน มาดูบรรยากาศ วันนี้อากาศลมแรงค่ะ ก็เลยไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แม่ย่าเขาก็จะมาช่วยเก็บนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับคะน้าเมืองไทยเรานะคะทุกคน ยอดอ่อนๆเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะออกดอกเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก2 เดือนนี่เหลืองดอกทั้งทุ่งเนี่ยเหลืองไปหมดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวช่วงนั้นนะคะ เดินทางไปตรงไหนนะคะ ก็จะเห็นแต่ป่าเหลืองๆแบบนี้นะคะ ทุ่งใหญ่มากเลยค่ะ เขาจะปลูกสลับกับข้าวนะคะ แล้วก็ดอกน้ำมันงาเนี่ยนะคะ หรือว่าทุ่งคะน้าเมืองไทยเรานะคะ ทุ่งน้ำมันงานะคะ ก็จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ อยู่ข้างหลังบ้านเลยค่ะ แถวข้างหลังนี่ก็จะเป็นทะเลนะคะ เป็นแม่น้ำกว้างมากๆค่ะ ดูค่ะทุกคนเป็นธรรมชาติมากๆ แต่ก่อนมนก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ บ้านเก่า เวลาเดินออกกำลังกายก็จะเดินมาแถวนี้แหละค่ะ เดินไปตรงทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆ อู้ยสะอ่อนพี่น้องเนี่ย ยอดอ่อนๆ คือผักกวางตุ้งบ้านเฮา คือผักคะน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปเฮ็ดราดหน้า หรือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดเมนูใดก็ได้หมดพี่น้อง ค่ะ ก็หลังจากพากันไปเก็บผักแล้วก็เลยมาบ้านฟ้าหมัว มาชมสวนบ้านฟ้าหมัวอีกค่ะพี่น้อง ฟ้าหมัวเพิ่นมักปลูกดอกไม้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เวลาบ่หลายก็เลยได้ชมสวนนิดนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาถ่ายให้เบิ่งโดนๆนะคะพี่น้อง ให้บรรยากาศดีๆ ให้มีเวลาหลายๆ เดี๋ยวมาเล่นกับแม่ย่าอีกค่ะ ไปค่ะ ไปชมสวนนำกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะพี่น้อง เบิ่งอันนี้เป็นแต่อยากหัวอยากหัวพี่น้อง อันไก่ฟ้าหมัวเพิ่นเลี้ยงไว้ตั้งหลายโตเนาะค่ะ ประมาณสี่ห้าโต บัดทีนี้โตอีหยังบุนี่มันมากัดมากินหมดเลย ไก่อยู่ในเล้านี่หมดเลย บัดนี้เพิ่นก็เลยไปซื้ออันแบบพลาสติกมาตั้งไว้พี่น้อง เพิ่นก็เลยชวนว่ามาเบิ่งไก่ฉัน ฉันซื้อไก่มาใหม่ <laughs> พอมาเห็นแล้วอยากหัวสั่นพี่น้อง ไก่พลาสติกค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ก็ดอกไม้ ดอกไม้สีชมพู เอ้ย ดอกไม้สีม่วงอ่อนๆ พี่น้อง งามๆ เนี่ย กระจุ๋มกระจิ๋มพี่น้อง ช่วงนี้ดอกไม้ออกหลายค่ะ เพราะว่าช่วงเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ชมสวนกันต่อค่ะพี่น้อง ดอกไม้อันนี้หอมๆ พี่น้อง กลิ่นหอม อ่อนๆ สีม่วง สงสัยบ้านเรามักสีม่วง แต่ดอกไม้สีม่วง ดอกไม้อันอื่นก็กำลังสปริงนะคะ กำลังแตกใบ เดี๋ยวหน้าร้อนมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง Er det flot?
Ja, fein. Ah, der bier.
Det er så flot, det der, det. Blomster, det der farmor.